บริษัทปูแดง หนึ่งหกแปด ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ วันนี้คนที่ทำธุรกิจระบบเครือข่ายนะฮะ หลั่งไหลเข้ามาที่ปูแดงหนึ่งหกแปดมากมายเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ วันนี้ปูแดงหนึ่งหกแปดนะฮะ เราพร้อมทุกด้านแล้วครับ ไม่ว่าด้านสินค้าแผนการตลาด โดยเฉพาะขบวนการฝึกอบรม หรือสื่อที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ นี่คือเป็นนโยบายเป็นวิธีการของบริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดครับ วันนี้ท่านอย่าพลาดครับเรามีผู้นำมาร่วมออกรายการด้วยนะครับ ซึ่งท่านมีประสบการณ์ในระบบเครือข่ายมากมายเหลือเกินจนจำ ชื่อบริษัทอดีตที่ผ่านมา แทบจะไม่ได้นะฮะ ครับ เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่าครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีผู้นำหลั่งไหลเข้ามาที่บริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดกันมากมายเหลือเกิน แต่ละท่านมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วหลายหลายบริษัทนะครับ ทำไมผู้นำกลุ่มนี้นะครับจึงย้ายบริษัทกันเป็นว่าเล่นนะฮะ เป็นเพราะตัวเขาหรือเป็นเพราะบริษัทตรงนี้นะครับต้องถามคุณชนิตานะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านประธาน
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
คุณดาค่ะ
คุณดาเนาะ
ค่ะ
อ่ะผม เรียกดาก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
บ้านเดิมอยู่ไหนครับ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ้าวเรียนจบทำอะไรครับ
เรียนจบแล้วก็ไปรับจ้างทำงาน
อืมเป็นสาวโรงงาน
สาวโรงงานบ้าง
ถูกไหม
ทำผมบ้าง
เออ
ค่ะ
นั่นนะคือคือเราไม่ได้จบสูงถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ต้องทำงานทุกอย่าง
ใช่
อะไรที่เป็นเงินเราทำหมด
ทำหมดเลย
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะในเมื่อประสบการณ์ พูดง่ายว่าทำทุกอย่าง เครือข่าย เคยผ่านมาบ้างไหม
อืม ตั้งแต่ A ถึง Z เลยค่ะท่านประธาน <laughs> ไม่อยากพูดถึงเลย
โอ้โห
ค่ะ
โชดชนถูกไหมครับ
อืม ถามว่าโชคชนไหมก็ต้องมีตัวเลือกนะคะ
เออ อืมเคยทำบริษัทไหนที่มีรายได้สูงๆบ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็มีค่ะ เกี่ยวกับประกันค่ะ
โอ้อันนั้นไม่ใช่ เอ็ม โอ เอ็ม นะ
ก็
พูดถึง เอ็ม โอ เอ็มฮะ
โอเคเอ็ม แอล เอ็ม ก็จะมีตัวนี้เหมือนกันค่ะ แต่เป็นภาคแรก
อ่า อ่ารายได้สูงสุดเท่าไหร่ตอนนั้น
ค่ะของเราได้สูงสุดตอนนั้นก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ได้
เจ็ดหมื่นนะ
ค่ะ
อ่าก็พอใจไหมตอนนั้น
พอใจมากเลย
อืมกำลังจะแตะหลักแสนละ
กำลังจะแตะเลย
เออ
วิกฤตมากๆ ค่ะ ก็ไม่เป็นไร
อ่าผ่านเครือข่ายมาเยอะเหลือเกินเห็นบอกนะฮะที่ผ่านมาปัญหาของมันคืออะไรที่เครือข่าย
ค่ะ ค่ะ ปัญหาเพราะว่าเขาพูดแล้วทำไม่ได้
เช่น
คือเราเป็นคนจริง หนึ่งอย่างแผนการตลาด
อืม
คุณบอกจนคุณจะให้
อืม
เรามาดูแล้วอ่ะ คุณต้องทำเท่านั้นเท่านี้ ไม่มีปัญญาแน่นอน
อืม
ถึงล้านคะแนน สองล้านคะแนน เราไม่มีปัญญาแน่นอน ถึงจะได้จุดจุดนั้น
อืม เขาเรียกว่าก้าวไม่ถึง
ก้าวไม่ถึงแน่นอนคุณบอกให้เหมือนกัน
ให้เหมือนกัน แต่ให้ก้าวแบบยากๆอืมนั่นคือตัวที่หนึ่ง
มันเป็นไปไม่ได้ ถูกต้องค่ะ มันเป็น ใช่
มีอะไรอีก
ตัวที่สองคือ ราคาสินค้า คุณบอกคุณไม่ขึ้น
อืม
นั่นคือคุณ คุณกินคำพูดของคุณเข้าไปแล้ว
อ่า
คุณได้ขึ้นราคาสินค้า
อ้าว
ใช่
อยู่ๆก็ขึ้นอีก
อยู่ๆก็ขึ้น ปรับแผนการตลาดบ้าง
อ้าวเรื่องแผนด้วยอีก
แผนด้วยเราตามไม่ทัน
อืมอืม
คุณบอกคุณไม่ได้เปลี่ยน แต่คุณปรับขึ้นให้มันดี จริงๆมันก็เหมือนกัน ไอ้ตัวเดียวกัน
อืมอืม
ค่ะ
มีเรื่องแผนปัญหาอีก
อันนี้คือปัญหาที่สุด
วันนี้ดาไปบรรยายอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
ไปบอกให้ลูกทีมทำอย่างนี้อย่างนี้สมมุติว่าจ่ายคู่ละพัน
ค่ะ
วันดีคืนดีบอกว่าเหลือคู่ละเจ็ดร้อยอย่างเนี้ย
ค่ะ
แล้วดาจะไปพูดกับองค์กรยังไง
อายเอาปิ๊บขวมหัวไปไม่ต้องพูดแล้วอายเขามากๆค่ะ
อืมหนีดีกว่า
หนีดีกว่าคือไม่หนีค่ะจบด้วยดีคุณจะตามฉันมาไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคก่อนก่อนที่เราจะจะปิดนะคะก่อนที่เราจะออก
อ๋อ อืมอืม อืม
เราก็มีเหตุมีผล
ครับ
ค่ะ
ก็เราอยู่ไม่ได้อะ
อยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้
ในเมื่อผู้ประกอบการโอ้โหมีนโยบายรายวัน
ค่ะ ใช่
คิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนคิดจะจะทำอย่างนั้นก็จะทำจะขึ้นราคาก็ขึ้น
ค่ะ
<laughs> อึดอัดไม่ถามจริง
อึดอัดเราไม่กล้าฝากชีวิตไว้กับเขาแล้ว
ๆอืมเคยคิดท้อเคยคิดเลิกบ้างไหมเนี่ย
เพราะว่าจริงๆคิดท้อแต่ว่าไม่ถอย
อื
ค่ะ
มเพราะว่าเขาเรียกว่าลิ้มรสเครือข่ายแล้ว
ไม่ถอยแน่นอนลิ้มไปแล้วเลือดกรีดมาเป็นสีแดงเป็นเลือด
อ่า
เอ แอล แล้ว
โอ้โห
ไอเอ็ม แอล ไปแล้ว กรีดมาแล้วถอยไม่ได้แล้ว
เออคือมนุษย์เอ็ม โอ เอ็ม อะนะเครือข่ายแล้วมันมีโอกาสจริงๆอ่าเอาละ
ใช่ถอย ถอยไม่ได้แล้วท่านประธาน ค่ะ
คุณมา return ผมใช้คำนี้นะ
ใช่ค่ะ
ที่ปูแดงสาเหตุอะไรฮะ
สาเหตุเพราะว่า มองบริษัทนะคะมั่นคงแล้วก็ท่านประธาน
อืม อืม
รู้สึกว่าท่านประธานเป็นคนที่ว่าท้องใหญ่ใจกว้างเป็นผู้ให้แล้วให้จริงๆ
โอ้โห โอ้
คุณบอกว่าคุณให้แล้วคุณให้จริงๆเพราะว่าเราประสบการณ์มาแล้ว
อ้าว อืม
เราเคยได้มาแล้ว
อืม
เราก็หวังตรงนั้นแล้วก็ขอบคุณท่านประธานเช่นกันที่เปิดโอกาสให้ดิฉันมีวันนี้
มันมันต่างกันกับบริษัททั่วไปยังไงอ่ะ
ต่างกันมากต่างกันมากต่างกันจริงๆ
อืมฮึ
เราทำงานแบบความรักกับการที่ว่ามาระแวง
อืม
วันนี้มันดีพรุ่งนี้คุณจะเปลี่ยนอีกไหมเนาะจะเปลี่ยนอีกไหมเราคิดอย่างเงี้ย
อืม
เราคิดอยู่เราไม่กล้าก้าวที่ที่จะก้าวไปข้างหน้า
อืมคือคือเขาเรียกว่าเราเป็นผู้นำถูกไหม
ใช่
ไปพูดอย่างโน้นพูดอย่างนี้เราออกสื่อออกหน้าถูกไหม
ค่ะ ใช่
เวลาดาไปประชุมทีโอ้โหยี่สิบสามสิบคนนั่งฟังถูกไหม
ค่ะ ใช่
ดาบอกว่าวันนี้จ่ายคู่ละพัน
ค่ะ
โอ้โหวันดีคืนดีมาบอกเหลือคู่ละเจ็ดร้อยอย่างเนี้ย
ค่ะ
ดาจะเอาหน้าไปไหนอย่างที่คุณบอกต้องคมปี๊บ
อาย ใช่คงปิ๊บเดินแน่นอน
<laughs> อึดอัดนะ
อึดอัดมาก
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็สภาวะภาวะจิต
ค่ะ
ก็ตก
ตก
ถูกไหมฮะ
ไม่มั่นใจไม่มีความมั่นใจ
เออแล้วปูแดงมีอะไรดีอีกอ่ะ
ปูแดงดีตั้งเยอะแยะตั้งแต่มองภาพลักษณ์ของบริษัทเราแล้วมั่นคง
อืมอืม
นะคะ
มั่นคงอะไรอ่ะมีอะไรเลย
มั่นคงในด้านการเงินคุณไม่เจ๊งแน่คุณไม่ล้มแน่
อืม
แล้วก็ท่านประธานบอกว่า
อืม
ให้แผนการตลาดใหม่ๆมานี่คุณบอกคุณพูดมาเมื่ออาทิตย์ก่อนคุณบอกว่าให้พออาทิตย์ต่อมาปุ๊บคุณเปิดเลยคุณให้เลยเปิดคอมเข้าไปเห็นปั๊บเลย
อืม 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 โอ้
ใช่ไหมคะนี่คือคือเรื่องจริง
คือให้ก็ให้จริงๆ
ให้จริง
อ่าไม่ใช่โอปโลกขึ้นมา
สัมผัสได้ ไม่ไม่ไม่อุปโลก
ไม่แค่คุยโอ้อวดโม้ไปวันๆมีนโยบายสวยหรูแต่แล้วทำก็ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ทำไม่ได้ ค่ะ
อ่ามีแต่คุยคำใหญ่โต
ค่ะ
นะฮะผู้ประกอบการอย่างนี้ก็มีเยอะนะครับ
มีเยอะค่ะ
แต่ขอวงเล็บเป็นบางคนไม่ใช่ทุกคน
ค่ะเป็นบางคนใช่ค่ะใช่
<laughs> อ่ะ
แต่ถ้า
ขบวนการฝึกอบรมเป็นยังไงอ่ะ
โอเคค่ะสุดยอดเลยอาจารย์ดลทรัพย์ปีชาสวรรค์
อ่า
ขอชื่นชมท่านเพราะว่าจริงๆการเป็นนักธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะบริษัทไหนเราก็ไปอบรมมาแล้วแต่แตกต่างกันมาก
อืม
คุณบอกว่าคล้ายคุณบอกว่าเหมือน
มันมันต่างกันไหมที่อบรมมาเนี่ย
ต่างกันแน่นอนเห็นได้ชัด
อืม
นะคะที่ดิฉันไปสัมผัสมา
ส่งองค์กรทีมงานเข้าไหม
ส่งเข้าทุกคอร์สเลย
แล้วที่คนออกมาเป็นยังไง
โอเคค่ะไม่หยุดมียอดการซื้อขายเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
ไม่นิ่งนะคะ
อืม มันเป็นอย่างนี้นะคือทำ เอ็ม แอล เอ็ม ส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
เวลาผู้นำอยู่
ค่ะ
ทีมงานก็เดินถูกไหม
ใช่ค่ะ
เวลาเราไม่อยู่มันก็นิ่ง ถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่หลังจากผ่านคอร์สนี้เป็นยังไงฮะ
โอ้โหเขานิ่งไม่ได้แล้วค่ะวันนี้ต้องไปบ้านนั้นวันนี้ต้องไปบ้านนี้แล้วลูกทีมของดาเองเนี่ย
คือไม่รอดาแล้ว
ไม่รอแล้วบางคนนี้เอาผ้าผูกคอที่เข้าคอร์สคนไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้ อ่า
ผูกติดคอแล้วไปที่ตลาดไปบ้านโน้นบ้านนี้
อ้าว อ้าว
คุณไม่ต้องบอกว่าคุณทำอะไรเขาอ่านเอาเองปูแดงไปไหนปูแดงไปไหนปูแดงอย่างนี้มันทำให้เราประทับใจมาก
อืม เออ โอ้
อันนี้ก็คือเรื่องจริง
เอาผ้าผ้าพันคอนี่นะที่เราอบรมมีให้นะ
อันนี้คือเรื่องจริง ใช่ค่ะ
ออกเดินตลาดเลย
ใช่ค่ะอันนี้ขอพูดชื่อได้ไหมคะ
อ้าวเชิญ
คุณคุณอีทอยู่ชานุมานแล้วก็กำนันหงวนนี่เป็นถึงกำนันเลยนะคะท่านประทับใจขนาดไหน
อ่า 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 อืม
นะคะอันนี้คือเรื่องจริงเลยพูดได้
ผ้าพันคอนี่เดินตลาดเลยนะเป็นกำนันเนี่ยนะ
ผ้าพันคอเนี่ยคุณอีทเนี่ย อ่าคุณอีทเนี่ยใช่
<laughs> เออ
คุณอีทก็ขี่มอไซค์นะคะผูกผ้าพันคอเนี่ยไปที่ตลาดไปซื้อของน่ะ
เออ เออ
คุณคิดดูตลาดน่ะคนเยอะหรือคนน้อย
ใช่
ไม่ธรรมดาเลยนะ
อ่าเขาถามว่าบ้าหรือทำอะไรเนี่ย
เขาบอกเขาไม่บ้านี่คือเรื่องจริงเขาประทับใจ
เออ
ใช้แล้วใช้แล้วได้ข้าวนั่นแหละเขาประทับใจ
เออ อืม
ผลผลิตที่ได้ตามมาที่เขาไปฉีดพ่นของเขาเอง
อ่ะถ้าพูดถึงข้าวเป็นยังไงของลูกค้า
อ่า อ่าพูดถึงข้าวโอ้โหนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าพูดถึงปูแดงเนี่ย
อ่าเป็นยังไงฮะอ่า
มันถึงพริกถึงขิงเลยค่ะอย่างต้นข้าวเนี่ย
อืม
เขียวหวานนะคะเขียวหวานแข็งแรง
อืม อืม
อันนี้คือเรื่องจริงเลยทำไมถึงบอกว่าเขียวหวานเราไม่อยากบอกเขียวเข้ม ของเราไม่เขียวเข้ม
อืม
ของเราเขียวอ่อนหวานแล้วก็ต้นข้าวแข็งแรงแต่กอใหญ่ด้วย
อืม มีมีตัวอย่างไหมลูกค้าที่ใช้แล้ว
ตัวอย่างที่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 ใช้แล้วมีค่ะ
อ่า
แต่
ที่ไหนบ้าง
ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอ
อ่าก่อนใช้ได้เท่าไหร่อ่ะ
อำเภอรัตนบุรีก่อนใช้ได้ ก่อนใช้ได้สี่สิบถัง
สี่สิบถัง
หลังจากใช้แล้วเขาได้ถึงแปดสิบถังต่อไร่
โอ้โหเพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อันนี้คือแน่นอน
อ่าเป็นข้าวหอมมะลิหรือเปล่าเนี่ย
เป็นข้าวหอมมะลิเกิด
ที่จังหวัดอะไรเนี่ย
ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่าแถวนั้นปลูกข้าวหอมมะลิเนาะ
ค่ะอำเภอรัตนบุรีใช่ค่ะ
เออมีรายอื่นไหม
รายอื่นมีอีกเคสหนึ่งนะคะ
อืมอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอศรีนรงค์นะคะจังหวัดสุรินทร์เหมือนกัน
จังหวัด สุรินทร์
ค่ะ
หอมมะลิเหมือนกัน
ข้าวหอมมะลิเหมือนกันค่ะ
อ่าเดิม
เดิมทีได้ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบถังต่อไร่
หลังจากใช้แล้วเก็บเกี่ยวแล้วได้ไร่ละเก้าสิบถัง
เก้าสิบถังโอ้ข้าวหอมมะลิราคาก็ดี
ค่ะ ข้าวหอมมะลิราคาดี
นะ
ใช่ค่ะ
อ่ามีเคสอะไรอีกครับ
เคสอีกข้าวโพด
ข้าวโพดอ่าที่ไหนครับ
ค่ะข้าวโพด อ่า ศรีสะเกษตรงเนี้ยศรีสะเกษใช่ค่ะ
ศรีสะเกษโอ้โห นี่คุณดาคุณลุยทั่วประเทศเลยนะ
ขอโทษค่ะ ตอนเช้าอยู่สุรินทร์สายมาอยู่อำนาจเจริญเย็นมาอยู่มุกดาหาร
เออ เออ โอ้โหลุยแบบสุดๆนี่นะ
อันนี้คือเรื่องจริง จริง
อืมไปกันกี่คนเนี่ย
ไปกันสามคน
ลุยกันเลยไปเป็นทีม
ลุยกันเลยสามคนใช่ค่ะทำงานต้องเป็นทีมอย่าลืมนะคะ
อืมทำงานเป็นทีมอืมอ้าวข้าวโพดเจ้านี้ใช้
อย่าไป ข้าวโพดเจ้านี้ก่อนใช้ได้ประมาณตันห้า
อ่า
อ่าฮะตันครึ่งต่อไร่
ต่อไร่ อืม
หลังจากใช้แล้วได้สามตัน
สามตันเลยนะโอ้โหสุดยอด
ค่ะ ต้นใหญ่ อ่า ฝักใหญ่
อืมสำคัญไง
สำคัญ
ต้นใหญ่ก็ต้องมีฝักใหญ่ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ต้นเล็กๆไม่ออกมาฝักใหญ่มันไม่สมกระดุลกันถูกไหมฮะอ่านอกจากข้าวโพดมีอะไรอีกครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ ข้าวโพดอีกแล้วก็มียาง
ยางพารา
อ่า ยางพาราที่
อ่า
ที่น้ำยางไม่ดีอะค่ะ ที่
อ่า
เขาเรียกว่ากรีดแล้วน้ำยางไม่ไหล
เขาเรียกยางตายนึ่ง
นะคะยางตายนึ่งใช่
อ่า
ก็บอกว่าพี่ พี่ถนอม นี่ชื่อพี่ถนอมนะคะ เขาบอกทำไงคุณดาคุณขายปูแดงคุณแก้ไขได้ไหมได้
อ่า อืมโอ้โห
เขาท้าเลย
อย่างกับเราเป็นหมอเลยนะ
ใช่ เขาท้าเราเลย
ดาเป็นหมอตั้งแต่เมื่อไหร่
ดาเป็นหมอได้หลายปีแล้ว ตั้งแต่มารู้จักปูแดงเนี่ย
<laughs> เออ
ค่ะ ก็เลย
ข้าวฉันยางตายนึ่งช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะ
อ่าเขาว่ายังไงอ่ะ
ช่วยได้ เริ่มแรกกรีดน้ำยางไม่ไหลเลยนะคะ ทีนี้พอใช้แล้วน้ำยางไหลดีเข้มอ่ะ
อ่า อืม
เขาเรียกว่าน้ำยางเข้มถูกไหมคะท่านประธานเข้มข้น
เข้มข้นอ่า อ่าเข้มข้นออกมา
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วต้นยางเล็กมีไหม
ต้นยางเล็กมีค่ะก่อนปลูก
มันดียังไง
ก่อนปลูกนะคะ ดิฉันแนะนำให้เขาฉีดพ่นก่อนปลูก
อืม
เขาก็ฉีดตามที่ดิฉันบอก
อืม
พอก่อนลงหลุมเสร็จดิฉันให้เขาใช้สารปรับปรุงดินของปูแดง
โอ
ล้งหลุมหนึ่งกำมือนะคะ
อืม
แล้วก็ปลูกลงไปเลย
ครับ
นะคะ ต้น ต้นกล้านี่อัตราการตายนี่ไม่มีเลย
อ๋อเมื่อก่อนตายเยอะเหรอ
นะคะ เมื่อก่อนตายเยอะ
เขาพอใจตรงไหนเนี่ย
เขาพอใจตรงที่ว่าปลูกแล้ว อัตราการตายไม่ตายนี่ความพอใจแล้ว เพราะต้นยางต้นกล้าที่ซื้อมาแพงมาก
ตอนนี้ราคาเห็นด้วย
ต้นละหกสิบห้าบาท
ตอนนี้นะ
ต่อต้น
หกสิบห้าบาท โอ้
สี่สิบห้าบาทขั้นต่ำ อันนี้คือสูงสุดมีเกรดนะคะ
สมัยก่อนต้นละสิบกว่าบาทเอง
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ฮิตปลูกสวนยาง
ตอนนี้ฮิตปลูกสวนยาง
จนขึ้นมาเป็นหกสิบห้าบาทแล้วโอ้โหแย่งกันซื้อยางพันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้มีตายังมีใบยัง
อันนี้ต่อตามมาแล้วนะคะ ต่อตา
แค่ต่อตา
ต่อตามมาแล้วยังมาแกะออกเองด้วย
ยังไม่ออก โอ้หกสิบห้าบาทตายแล้วท่านผู้ชม
ยังมาแกะออกเองด้วย ชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่า เขาบอกเขาขนมาไกลอันนี้คือเรื่องจริง
เออ
เราไม่ว่ากัน
อืมอืม
เพราะน้ำมันก็แพง
อืม
ถูกไหมคะ อันนี้คือเรื่องจริง
คือยังไม่แตกยอดนะ
ยังไม่แตกยอด
หกสิบห้าบาทนะ
ยังไม่แกะออกเลยนะคะ
โอ้ตายตายตาย
ทีนี้ชาวบ้านบอกยังไงรู้คะ บอกฉัน คุณจะให้ดีกว่าปูแดง ก็เอาไม่อยู่ แดดก็แดดร้อนก็ร้อน ดิฉันขอท้าการันตี
โอ้เจ้านั้นขอท้าหรือว่าเรา
ดิฉันเอง ดิฉันเองขอท่านการันตีว่า
ดาเนี่ยนะ
ฉันรับรองว่าต้นยางของคุณไม่ตายแน่ๆ
อืม
ฉีดแล้วลงไปปุ๊บได้อาทิตย์หนึ่งต่อมา แตกฉัดออกเลย
แตกฉันเลย
อันนี้คือเรื่องจริงเลย ค่ะ
เขาไม่ฮือฮากันเดี้ยเลยเหรอ
ก็ตอนนี้ก็แตกตื่นกันหมดบ้านแล้วใครไม่ใช้ก็ถือว่าไม่ไม่แฟชั่นแล้วไม่ทันสมัย
<laughs> เป็นเซนเซชั่นเลยนะ
คุณอย่าลืมนะ
อืม
พอคนนี้สวยปุ๊บ
อืม
คุณไม่มองตาเปล่าแน่นอนวันนี้คุณเดินวนอยู่สามรอบ
ครับ
พรุ่งนี้มะรืนนี้คุณไปซื้อมาใช้แล้ว
อืม
อันนี้คือเรื่องจริง ค่ะ
นี่นี่นี่คือประสบการณ์
ประสบการณ์จริง
โอ้โหสวยๆอย่างนี้ออกไปลุยอย่างนี้เลยเหรอ
โหค่ะขอโทษท่านประธาน
อืม
สวยๆอย่างนี้ออกจากบ้านสวยแต่ตอนกลับเข้าบ้านสะบักสะบอม แต่ก็มีความภาคภูมิใจ
อืม
เพราะเรามีความสุข
อืม เสียงตอบรับประชาชนเกี่ยวกับปูแดงเป็นไงฮะ
โอ้โห ประทับใจท่านประธาน
อ่า
สุดยอดไคโตซานของคุณดีจริง
อืม
ใช้แล้วไม่ผิดหวัง
ก็อย่างที่คุณบอกอะ
ค่ะ
แม้แต่กำนันเดินตลาดยังมีคนทักเลยใส่แค่เสื้อผ้าพันคอนะที่มีโลโก้ปูแดงเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ยังทักกันเลย
ยังทักกันฮือฮากันทั้งตลาดเลย
เออ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะขบวนการฝึกอบรมเป็นยังไง
ขบวนการฝึกอบรมเข้มแข็งแล้วก็ทำให้ผู้นำแต่ละคนที่เข้าไปหรือสมาชิกที่ยังไม่เปิดใจเข้าไปน่ะ
อืม
รู้สึกว่าเขามีการตื่นตัว
อืม
นะคะจบคอร์สออกมาแล้วไม่มีใครอยู่นิ่ง
อืม
ทีมงานของดิฉันเคลื่อนไหวทุกคน
ก็อย่างที่ดาบอกน่ะถ้าฉันอยู่ก็ฟู ฉันไม่อยู่ก็แฟบ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่แต่ตอนนี้เขาทำงานเองละ
ตอนนี้ทำงานกันเองค่ะ
อ่ะอ่ะมีอะไรจะเชิญชวนเชิญนะครับ
ค่ะ ดิฉันขอฝากให้กับเกษตรกรชาวไทยของเรานะคะ ค่ะ อยากให้อยากให้รู้จักว่าคำว่าเขาบอกว่าดีเนี่ยให้คุณเปิดใจเถอะค่ะว่ามันดีสินค้าปูแดงใครไม่รู้จัก ตั้งแต่สองสามขวดแน่นอนอาจจะไม่รู้จัก นะคะสิบสี่ สิบห้าปีขึ้นมานะ คุณรู้แล้วว่ามันดี คุณใช้เถอะค่ะบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้อง บอกลูกบอกหลานของเราทั้งหมดแล้วก็ขอเชิญชวนสมาชิก ที่เคยอยู่ร่วมกันนะคะ ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จดิฉันนำพาพวกท่านน่ะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้ดิฉันกลับมาแล้วดิฉันมีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเราจะสำเร็จกับบริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดไทยแลนด์เรากลับมาเถอะค่ะมาอยู่บ้านหลังเก่าของเรากับพ่อ ที่มีลูกหลายล้านคน รออยู่แล้วเงินที่พร้อมที่จะจ่ายให้พวกเราน่ะ คุณไม่ต้องกลัวจะเจ๊งดิฉันเชื่อ ท่านทำได้ และเราก็ต้องทำให้ดีถึงที่สุดด้วยนะ นะคะแล้วทำให้สุดชีวิตไปเลยขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ครับ คนที่มีประสบการณ์ในการทำเครือข่ายมากมาย วันนี้ฟังดูแล้วเขาจะเน้นเรื่องสินค้า โอ้โห คือสินค้าดียังไงก็มีชัยกว่าครึ่งแล้ว แล้วมันเน้นเรื่องขบวนการฝึกอบรมอีก แต่ละคนถ้าได้เข้าคอร์สคนไม่ธรรมดานะฮะ เขาจะเป็นคนไม่ธรรมดาจริงๆฮะ อย่างน้องดาเรานะฮะ โอ้โห ลุยขนาดนี้ เป็นคนสมแล้วครับที่ไม่ธรรมดา ยินดีและดีใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านประธาน ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยค่ะ
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส ที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดง ทั่วประเทศ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับมีผู้นำหลั่งไหลเข้ามาที่นี่มากมายเหลือเกิน แล้วได้มาเท่านั้นยังไม่พอศึกษาสินค้าแผนการตลาด นิสัยทัศน์ของผู้ประกอบการ มาสุดท้ายท้ายสุดก็คือขบวนการฝึกอบรมนะฮะโดยเฉพาะคอร์สคนไม่ธรรมดานี่นะครับ ผู้นำจากค่ายอื่นมานะตะลึงไปหมดนะครับ เขามองเห็นอนาคตนะครับเขามีหน้าที่ต่อไปนี้ ชวนคนเข้าสู่ระบบในวิธีการทำคือขบวนการฝึกอบรมของบริษัทครับ เรามาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังการอบรมของเราดันดีกว่านะครับวันนี้ผมขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
ศูนย์เจ็ดสองสี่เก้าสอง ห้าสามหกหนึ่งสองเจ็ด
แม้ในค่ำคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือ มฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝัน is dreaming แม่นบ่ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมภูดิน จังหวัดยโสธร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลักสูตร ทะลุจุดเดือดสู่คนไม่ธรรมดา จังหวัดนครราชสีมา เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน